เปลี่ยน fret เสร็จเรียบร้อยนะครับ Yamaha Japan ทำ fret เสร็จ recrown recrown หน้า fret ครับ recrown หน้า fret เก็บขอบเก็บข้าง เห็นไหมครับ fret เต็มๆเนี่ย เดี๋ยวเวลา set up เนี่ยมันจะ set up ได้ง่ายนะครับ set up ได้ง่ายได้ค่าที่ดี fret เล่นสนุก ตัว fret นะครับ นี่รอยต่อเก่าใหม่นะครับ งาน fret เวลาทำจบกีตาร์มันจะสามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพครับ กีตาร์ตัวนี้เก่ามากแล้วนะครับ น่าจะมีประมาณ สามสิบ ปีประมาณนี้นะครับ แต่ถือว่าเป็น fret ที่ทนนะครับ Yamaha เก่าอายุ สามสิบ กว่าปี ตัว fret เนี่ยที่เป็น fret ดั้งเดิม fret original เนี่ยยังใช้งานได้ แต่ก็สึกสมควรถึงกาลเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วนะ